One, two, three, come on!
Come on, come on.
เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรถสีสวยๆ เด็ดๆ แจ่มๆนะคะ ขวัญใจหลายท่านคนที่อยากได้รถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ คันที่อยู่ด้านหน้าของจ๊ะจ๋านี่เองนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าภูมิใจนำเสนอมากนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาทำงานที่เพชรยนต์นะคะ เพิ่งเห็นรถสีนี้นะคะ สีเหลืองเป็นคันแรกเลยนะคะ พอเข้ามาแล้วน้องจ๊ะจ๋าก็รีบหยิบยกนะคะ มารีวิวให้ FC แล้วก็คนที่ บอกว่าสีนี้เด่นนะคะ ถูกชะตาถูกใจอยากได้เป็นเจ้าของอยากครอบครองแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดูกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris ปี 2016 เครื่อง 1.2 TRD นะคะ TRD Sportivo นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจใครอยากได้นะคะ ค่าตัวน้องไม่แพงนะคะ ไม่ถึง 400,000 นะคะ ไม่น้อยนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งคันไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำแน่นอนนะคะ สีนี้เป็นสีเหลืองจากโรงงานนะคะ เป็นสีพิเศษ เป็นตัวรุ่นพิเศษนะคะ เป็น TRD แท้นะคะ จากโรงงานนะคะ ใครเห็นใครชื่นชอบนะคะ สนใจเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะลืมบอกไปนะคะ เดี๋ยวก่อนมาดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าให้ด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวรถสวยๆเข้าใหม่แบบนี้ทุกวันเลยนะคะ คันนี้ค่าตัวน้องอยู่ที่ 389,000 บาทฟรีดาวน์รายได้ 17,000 บาทซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาดูนะคะของไฟหน้าเลยนะคะนี่ ได้ไปพร้อมไฟตาลูกแก้วนะคะ แล้วก็พร้อมหลอดไส้ไฟเลี้ยวแบบ LED ไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้ ไฟตัดหมอก ไฟ daytime สเกิร์ตรอบคันนะคะ ทะเบียนนี้เจ้าของเดิมนะคะ เป็นคนที่จังหวัดอุทัยธานีแต่รอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพค่ะ สัญลักษณ์ TRD Sportivo นะคะ ตรงนี้มีจากโรงงานเท่านั้นนะ บอกไว้เลยนะคะ สเกิร์ตเป็นสีเงินนะคะ เมทัลลิกนะคะ สวยสีดำตัดกับสีเหลืองลงตัวมากนะคะ ใครที่เห็นนะคะ สภาพแบบนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าตัวจริงสวยกว่าในกล้องอีกนะจ๊ะจ๋าบอกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตเนี่ยมีรอบคันนะคะ ซึ่งเป็นสีดำตัดกับสีเหลืองเนี่ยสวยลงตัวมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของ ล้อนะคะ ล้อเนี่ยเป็นแม็กลายสปอร์ตนะคะ TRD โดยเฉพาะนะคะ ได้สกรูซีรูนะคะ ได้ยาง Bridgestone ใหม่ๆ ปี 2016 อันเนี้ยยางเก่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ไม่เป็นไรนะคะยางมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ได้ยางขอบ 15 นะคะแม็กสวยเดิมไม่มีรอยขูด ไม่มีรอยขีด ไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ แต่ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะตอนนี้เพราะว่ายางปี 16 แล้วแตกลายงานแล้วนะคะ ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เนาะ แล้วก็ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ ยังเป็นไฟเลี้ยวอยู่ข้างซุ้มล้อ ยังไม่ได้เป็นไฟเลี้ยวกระจกนะคะ มองข้าง กระจกก็พับ มืออยู่นะคะ แต่ว่าปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ สัญลักษณ์ข้างกระจกนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ คือกระจกเดิมนะคะ แน่นอน ส่วนรายละเอียดรอบคัน สีรอบคันนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่เคยผ่านการกลับสีกอไม้เปลี่ยนเล่มนะคะ สภาพรถนี้เดิมทั้งคัน สีหายาก สีที่นานๆเข้ามาหนึ่งที สีที่ไม่ค่อยจะเห็นกันได้ง่าย ๆนะคะ บอกเลยใครชื่นชอบสีเหลืองนะคะ yellow นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเด็ดๆแบบนี้ห้ามพลาดเลย มาดูด้านหลังกันนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ด้านหลัง ไฟท้ายนะคะ สวยนะคะ คล้ายๆตัว C นะ คล้ายๆตัว C ออกแบบมาโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบ LED ด้วยนะ แต่ว่าไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดไส้นะคะ สเกิร์ตด้านหลังสีดำนะคะ แล้วก็มีปั๊มสัญลักษณ์ TRD นะคะ ด้านนี้ให้ด้วย แล้วก็ตัดสีตรงนี้จะเป็นสีเงินเมทัลลิกนะคะ ตัดมีไฟทับทิมให้ด้วย สวยจริงๆนะคะ คันนี้ 389,000 บาท ผ่อน 7,000 กว่าบาทฟรีดาวน์นะ บอกไว้เลย รายได้ 17,000 บาทซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ ใครที่เป็นวัยรุ่น ใครที่อยากซื้อให้ลูกสาว ใครที่อยากซื้อใช้ขับเองนะคะ เห็นคันนี้แล้วถูกชะตานะคะ ชื่นชอบนะคะ รีบมาดูรถตัวจริงได้เลย มีคันเดียว เซลล์บริษัทเพชรยนต์มี 40 คนนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลย ใครพลาดคนนั้นเสียสิทธิ์เสียโอกาสเลย เรามาดูภายในกันต่อเลยนะคะ ภายในนะคะ จุดเด่นยังไงนะคะ น่าสนใจขนาดไหนนะคะ ดูไปพร้อมๆจ๊ะจ๋าเลยค่ะ ลูกค้านะคะ แผงประตูนะคะ เป็นแผงประตูแบบสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเหลืองนะ นี่ลายแคปล่านะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ไม่ไก่กานะ ไม่ไก่กาอาราเล่บอกเลยนะคะ แล้วก็ตรงที่พักแขนนะคะ แผงประตูนะคะ เป็นลายกราฟิกนะคะ วัสดุเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้านะคะ ไม่ก้องแก๊งนะคะ แน่นอนแล้วก็ที่วางขวดน้ำแต่ตรงนี้วางขวดน้ำได้ประมาณ ตัว 0.5 นะคะ ml นะคะ ยังวางขวดใหญ่น่าจะแคบอยู่นะคะ ตรงนี้ แต่แผงประตูนะคะ เป็นสีดำคุมโทน แล้วก็ออกแบบให้มีสีเหลืองลายแคปล่าตัดมาทำให้ดูสวย แล้วก็ไม่ซ้ำใครนะคะสำหรับ ตัว Yaris 1.2 TRD Sport คันนี้นะ ภายในสวยจริงๆนะคะ ค่อนข้างใหม่มากนะคะ ใหม่จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พวงมาลัยนะคะ ก็ทรงสปอร์ตนะ พวงมาลัยทรงสปอร์ตแต่ยังไม่ได้เป็นแบบ multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะคะ หุ้มด้วยหนังนะ นี่เป็นหนังดีๆเลยนะคะสวยๆแล้วก็ที่ปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ สวยใหม่ทั้งคันนะคะ ใหม่จริงๆคันนี้ไม่นะคะ ไม่น้อยอยู่นะคะ ไม่แค่ 63,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ บอกไว้เลย แล้วก็เบาะนะคะตรงเบาะหนังของเขานะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นให้ลงตัวนะคะกับสีรถนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า TRD นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพเบาะไม่ช้ำนะคะ รถน่าใช้งานมากสวยจริงๆ น่าใช้งานนะคะ คอนโซลเกียร์นะคะ ก็เป็นลายกราฟิกเหมือนกันนะสวยจริงๆนะคะ ลูกค้าบอกไว้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้ ใครได้เป็นเจ้าของนะคะ ถือว่าคุ้มจริงๆ ใครชอบสีเหลืองตอบโจทย์นะคะ โดดเด่นนะคะ ทุกการเดินทางบนท้องถนนเราจุดเด่นเราสวยกว่าคนอื่นแน่นอนนะคะ แล้วก็ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านหลังนะคะ กว้างนะคะ กว้างมากๆเลย ใครที่ เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋านะคะ รีบเลยรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ รีบติดต่อเข้ามาสอบถาม รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรืออยากซื้อสดอยากเป็นเจ้าของนะคะ น้องอายุ 22 ปีก็สามารถเช่าซื้อได้แล้วนะ ถ้ามีเงินเดือน 17,000 บาทนะคะ รวม OT ด้วยก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าฐานเงินเดือนนะ 17,000 บาท ซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำค่ะนะคะ แล้วก็ ส่วนของภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ บอกไว้เลยว่ากว้างนะ ไม่ไก่กาเลยบอกไว้เลยว่าไม่ไก่กาอาราเล่เลยนะคะ นี่นะคะ สภาพเบาะภายในกว้างขวางใหม่กริบเลยกลิ่นหอมยังอยู่นะคะน่าใช้งานตอบโจทย์ทุกเส้นทางจริง ๆนะคะ นั่งสะดวกสบายโอ่โถงไม่แออัดแน่นอนนะคะ นี่คือด้านหลังคนขับนะคะ นั่ง3คนนี่ไม่แออัดเลยนะ อันนี้ตอบโจทย์จริงๆอ่ะลืมบอกไปนะคะ หลังคานี่หลังคา ติดแหลกหลังคามาให้ด้วยนะคะสีเงินเมทัลลิกนะติด ตัดด้วยกันกับสีส้ม มีสัญลักษณ์คำว่า TRD รอบคัน บอกไว้เลยนี่เป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ตกแต่งจากโรงงานแท้เลยนะคะ แท้ๆจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเซียงกงไม่มีแน่นอนนะคะ เป็นของอะไรแท้ แล้วก็กระจกนะคะ กระจกมองด้านหลังนะคะ เป็นกระจกไล่ฝ้าให้เรียบร้อย แล้วก็มีไฟ ดวงตาที่3ให้อยู่ด้านในนะคะ มีที่ปัดน้ำฝน สัญลักษณ์ยาริส แล้วก็คำว่า TRD Sportivo นะคะ สวยมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูประตูที่ 5 กัน ปึ๊บ นี่ โอ้โห เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ กว้างมากนะคะ ได้แผ่นรองพลาสติกมาให้ด้วยนะคะ โลโก้โตโยต้าให้นะคะ ชัดเจนนะคะ แต่ว่าถ้าสตาร์ทรถนะคะ เวลาเราเปิดท้ายตรงนี้จะมีไฟส่องให้นะ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นเปิดให้เองอัตโนมัตินะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้เก็บสัมภาระได้เยอะ เบาะปรับได้นะคะ เบาะตัวนี้ปรับได้เลยบอกไว้เลยนะ มันจะมีที่ให้เรากดนะ ปรับลงได้เบาะ ไม่ต้องกังวล แต่ตอนนี้จ๊ะจ๋าถือกล้องรีวิวอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพับให้ดูนะคะ กว้างสวยใหม่น่าใช้งานจริง ๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะมาหาจ๊ะจ๋าได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ บอกไว้ก่อนว่ามีคันเดียวใครเร็วใครได้รถเพิ่งตั้งขายวันนี้เลยนะคะ วันนี้เลยเพิ่งตั้งขายเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำความสะอาดล้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยเท่านั้นเองนะคะ ใครที่อยากสอบถามการจัดไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าอยู่ปริมณฑลไม่สะดวกมาดูรถตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีบริการ จัดไฟแนนซ์ให้นอกพื้นที่ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลย รับประกันด้วยว่าการคัดรถของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ไม่เคยผ่านการ พลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เพราะว่าเพชรยนต์คัดรถเกรด A เท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้นะคะห้ามพลาด เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องความเดิมว่าสวยงามขนาดไหนไปดูกันเลย เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้บอกไว้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะ ยังไม่เคยผ่านการจมน้ำพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะคะ นี่แก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์คจาก QC ยังอยู่รอย เม็ดอาร์คนะคะ ยังคมๆชัดๆ ไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยพ่นสีเลยนะคะ ตรงนี้น็อตไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยคาย เครื่องยนต์แห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง เป็นรถที่วิ่งน้อยมากนะคะ ไมล์63,000 กว่ากิโลนะคะ ได้รถสวยได้รถสภาพดีเกรด A แบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดจริง ๆ นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปรีวิวต่อๆไปให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมโทรมาหาและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ สวัสดีค่ะ